ครับเดี๋ยวมาดูรถไฟฟ้า electric ทีนี้นะครับลูกค้าบอกว่าบิดไม่ออกบิดไม่ขึ้นนะครับถอดแบตมาดู แบตก็เปลี่ยนใหม่อะไรเปลี่ยนใหม่หมดแล้ว จะดูสายที่จำ มัน ไม่มีตัวหนีบจำเนาะ ขั้วมันก็เลยพันๆเอาแบบนี้เดี๋ยวจะ บัดกรี บัดกรีใหม่นะตาเนาะ จะให้จะกลัวมันให้หัวแรงมันร้อนก่อน อันนี้หัวแรงเบิกไหมเนี่ย โอเคทำการบัดกรี จำเข้าสายขั้วต่อมันไม่มีก็เลยต้อง เตรียมแน่น ไปชาร์จดู อ่าเปลี่ยนแบตใหม่อะไรก็แล้วขับขี่เมื่อกี้ไม่ได้สะดุดสะดุด สะดุดบ้างอะไรบ้างนะครับเนี่ยเดี๋ยวชาร์จรอไฟเขียวขึ้นก่อนนะตาเนาะ
เออ
ไฟเขียวขึ้น เดี๋ยวลอง ขี่ดูอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวรอ ชาร์จน้ำเต็มก่อนเมื่อกี้จำเข้าสาย
โอเคโอเคไหม
บัตรกีเลยตอนนี้ ครับรอรอก่อน รอแป๊บหนึ่ง ปกติอยู่บ้านตาชาร์จนานไหม
โอ้ชาร์จไว้ทั้งวันเลยนะเอาเป็นไม้ชาร์จได้ทั้งวันชาร์จไว้ทั้งวันเลย
ประกอบเข้าในตัวรถแล้ว ไฟมา จะรอให้ไฟเขียวขึ้นจะได้เต็ม อ่ะตอนนี้ เดี๋ยวให้ลองดูโอ้พุ่งปิดพุ่งปิดพุ่งปิดปืดปัดโอ้โหฟิวเลยนะครับ นี่แบตยังไม่เต็มเลย โอ้โหนู่นไปถึงนู่นแล้ว <laughs> แบตยังไม่เต็มเลยเดี๋ยวให้ไปชาร์จต่อที่บ้าน เทสดูเฉยๆเมื่อกี้ขับสะดุดขับได้แค่สี่ห้าอันนี้เมื่อกี้บิดเล่นๆดู ปืดปัดขึ้นเป็นแปดเก้าสิบ แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์มีครับ
ก็เท่าไหร่พี่
ใส่คันนี้บ่
ไม่ไม่ห้าเอ็มอ่ะมันใส่พวกเวฟร้อยสิบอ่ะ
มีครับเดี๋ยวเอาให้
อันไหนนะพี่
ไม่ไม่เกะกล่องเลย ไม่เกะกล่องเลย ใส่พวกเวฟบ่ สตาร์ทมือเลย
ห้าห้าเอ็มไหมใช่
ใช่ไหม
ตาแบตตาเมื่อกี้ชาร์จยังไม่เต็ม
เออเรียกตาประเจี๊ยบมันจะขี่ได้สักสามสิบไหมอันนี้มันขึ้นได้แค่ยี่สิบแปด
โอเคเรียบร้อย จะมาตอนเย็น อ่ะเดี๋ยวดูให้
เอาเลย ถ้าจุกขาดก็เปลี่ยนเลย
โอเคได้
เปลี่ยนเลยอ่ะร้อยยี่สิบใช่ไหม
ประมาณนั้นแหละ
โอเคโอเค จะไปยัง
อ่านะครับน้ำมันทูทีหมดเกลี้ยงเลยไม่เหลือแม้แต่สักกระป๋องเลยครับช่วงนี้คนเอาไปตัดหญ้า เยอะนะครับ จะพามาดูเคสนี้นะครับ เปลี่ยนยาง ใหม่ทำไมรั่วแล้วรั่วอีกนะครับ ปะก็แล้วเปลี่ยนก็แล้วนะครับ เราต้องลูบ ในลูบนอกลูบซ้ายลูบขวาให้หมดเลยนะครับ ดูยางรองขอบมีไหม นะครับอันนี้มีนะครับ ลูบ ซ้ายขวาตรงกลางข้างในข้างนอกเช็คให้ละเอียดนะครับ ลูบดีๆนะครับไม่งั้นบาดมือนี่นะครับเจอ ลวดเล็กๆแข็งๆนะครับเนี่ย มันเยอะนะครับในท้องถนนนะครับบางคันนะครับ ผ้าใบนะครับผ้าใบ รถยนต์นะครับรถสิบล้อรถอะไรนะครับ มันหมดนะครับแล้วก็มัน ครูดขาดบนท้องถนนนะครับนี่ใช้จนคุ้มเลย แล้วหน้า ก็มีหลายยี่ห้อนะครับที่ใช้แบบ เกลี้ยงแบบหมดลายนะครับถึงผ้าใบ บางยี่ห้อเนี่ย ใช้ยังไม่หมดลายเลย แตกร้าวนะครับมันก็มีหลายยี่ห้อนะครับที่ มันใช้ดีครับเวลานั้นเราก็สังเกตไว้ตัวไหนที่มัน เนี่ย หมดลายเกลี้ยงตรงเนี้ยโล้น ก็ยังใช้งานได้ก็มีนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในตัวนี้ก็ เล่นจนถึงผ้าใบนะครับเนี่ย ถึงเส้นใยลวดนะครับ เนี่ยยี่ห้อพวกอย่างเงี้ยคุ้มใช้คุ้มนะครับเนี่ย ถึงผ้าใบเลยครับเนี่ย แต่ก็ยังวิ่งได้นะครับ มันจะมียี่ห้อหนึ่งผมไม่อยากเอ่ยชื่อนะครับเนี่ย ไม่อยากโชว์ เดี๋ยวจะเป็นประเด็นดราม่าอีก ลายเต็มบึ๊บนะครับยังไม่หมดเลยนะครับ มันแตกมันร้าวขอบนะครับ มันก็มีหลายเคสหลายอย่างนะครับ ก็บางทีเราไม่ค่อยได้ใช้งานมันหมดยุก็มี นะครับ ยางรองขอบก็สำคัญนะครับเนี่ยอย่างยางในเส้นนี้นะครับเนี่ยมียางรองขอบอย่างดีนะครับเนี่ย แต่มันบางนะครับเนี่ยมันบาง ไม่ใช้ผ้าผ้าเทปพันเลยนะครับ มันบางพอแรกๆมันก็ดีอยู่พอนานๆหน่อย มันยุบนะครับหัวซีลวดโผล่ครับเนี่ยจิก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  ในขนาดมียางรองขอบครับ ก็เลยแนะนำให้ตัด ตัด ตัดใช้นะครับ ดูวงล้อเรา แล้วก็เอาขนาดที่ ความหนาความ พอดีนะครับเนี่ย ผมก็ทำไว้หลายๆเส้นนะครับเนี่ย ขอบมา แบบไหนตัดตามหน้างานเลยนะครับ ล้อกว้างก็เอา อันนี้หนาหน่อย ล้อ ล้อเล็ก ก็เอานี้เล็กลงมาหน่อย นะครับ บางคนเอาเทปพันสายไฟนะครับเนี่ย ไม่แนะนำให้ใช้ครับ เทปพันสายไฟเนี่ย เอาไปทิ้งไกลๆเลยครับเนี่ย สำหรับ สำหรับผมนะครับเนี่ย ไม่แนะนำนะครับ เสียเวลาตัดหรือซื้ออันหนึ่งไม่กี่บาทนะครับ เส้นหนึ่งถูกๆ เนี่ยขนาดมียางรองขอบนะครับเนี่ย ไม่ใช้เทปด้วยนะครับเนี่ย มันก็ยังจิกนะครับเนี่ย จิกเป็นตะปุ่มตะปุ่มตะปุ่มนะครับเนี่ย แนะนำให้ตัดให้กระชับ ใส่ดีกว่านะครับ เดี๋ยวนี้จะมาเปลี่ยนยางคันนี้กัน ยางใน ก็ลูบในลูบนอกนะครับ ระวังบาดมือด้วย ใช้ถุงมือหรือผ้านะครับ ลูบก็ได้ อันนี้ผม โดนประจำผมเลยระวังตัวนะครับ มันจะบาดเหมือนมีดโกนนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเปลี่ยนยางกันนะครับ รถน้ำแข็งรถน้ำแข็ง อันแนะนำให้ใช้ยางรองขอบดีกว่าครับ ไม่ต้องไป ไปเอาเทปพันสายไฟนะครับ อันนี้ผมไว้พันสายไฟนะครับ มันมีหน้าที่พันสายไฟนะครับ เอาไปพันสายไฟดีกว่า นะครับ ยางรองขอบก็ดีนะครับ แต่นี่นะครับเนี่ย ตัวตัวปัญหาเล็กๆนิดเดียวนะครับ ทำไม่มีปัญหา ลวดแข็งเส้นเล็กๆ นี่ก็จะเป็นยาง แปดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นยางสเปคขอบ สิบเจ็ด นะครับ นี้ใช้ด้วยกันได้นะครับ สองเจ็ดห้า กับ สามร้อย จะเป็นยางใหญ่นะครับ ใส่ตรงสเปคก็แล้วกันนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปให้ชมนะครับ memory เต็มนะครับ ลบไปเป็นหมื่นเป็นแสนคลิปแล้วนะครับ มันมันเครื่องมันเต็มแล้วมันค้างครับ บางทีก็ลงบ้างไม่ลงบ้าง ก็ เอฟ ซี ก็ ไม่ว่ากันนะครับ ผมก็จะลงงานที่ง่ายๆใกล้ๆตัวนะครับ เผื่อบางคนเอาไปทำเองได้นะครับ อ่ะให้ดูวิธีใส่ยางในง่ายๆอีกวิธีหนึ่งนะครับเนี่ย ดูอันนี้ กดยาง นอกก็ใส่ยางในตรงนี้นะครับ อ่าตอนใส่ผมก็จะเติมลมไปเล็กน้อยนะครับ ยางมันจะกลมนะครับ แล้วก็สอนมันก็จะตรงนะครับ ไม่บิดไม่เฉียงนะครับ นี่มาสังเกตขอบยางตรงนี้มันจะมีเส้นๆนะครับเนี่ย เส้นรอบวงเลย ถ้าเราเติมลมลงไปนะครับ มันจะมีบางบางจุดที่มัน มันรีบนะครับ แล้วในเส้นดีนะครับ แต่มันรีบมันไม่ขึ้นขอบนะครับ ก็แนะนำให้ทำน้ำยาไว้นะครับ ใส่นิดเดียวนะครับเนี่ย ตรงไหนที่ไม่ขึ้นขอบนะครับ พอน้ำยานะครับ อันนี้ก็จะเป็น น้ำสไลด์ก็ได้นะครับ ไม่ต้องใส่เยอะ ตรงไหนที่มันไม่ขึ้นขอบ มันจะลื่นขึ้นปึ๊ดเลยนะครับ เนี่ยสังเกตขอบยางเนี่ยจะมีเส้นเส้นบอก ก็มีบางเคสที่เติมไปนะครับ เส้นขอบขึ้นดี แต่บางบางจุดมันออกรีบๆเข้ามาเนี่ยนะ มันไม่ มันไม่ขึ้นขอบนะครับ พอใช้ น้ำยาช่วยนะครับ มันจะ ลื่นขึ้นเต็มขอบแล้วก็จะวิ่งเสถียรดีนะครับ บนท้องถนนนะครับ ง่ายๆบางคนเอาจาระบีเอาน้ำมันเครื่องลูบ มันก็ขึ้นง่ายนะครับ แต่ เป็นนี้เป็นพวกนี้มันก็แห้งไปเลย พวกนั้นอาจจะ มีผลกับยาง ดีไม่ดีไม่รู้นะครับ แต่ผมจะใช้พวกนี้นะครับ เอาเน้นแค่ขอบ ชิดๆเอาก็ได้นะครับ จะได้ไม่โดนยางในด้วย อ่าตอนนี้เราเติมลมไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยสังเกตเส้นเส้นเล็กๆเนี่ยเส้นเล็กๆเส้นเล็กๆเนี่ยมันจะขึ้น รอบเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าขึ้นตรงนี้ตรงนี้รีบนะครับ ซ้ายขวาต้องขึ้น สวยๆนะครับเนี่ย เส้นขึ้นขอบครับเนี่ย ขึ้นเท่ากันนะครับรถก็จะวิ่งเสถียรนะครับ ตอนนี้ไม่รั่วแน่นอน เพื่อความชัวร์เราก็ต้องเช็คนะครับเนี่ย น้ำยามันเช็คได้ ฝาใหม่อยู่ไหน ยางใหม่ใช้ฝาใหม่ ฝาใหม่เจอแล้วอันนี้ไม่รั่วนะครับเนี่ย น้ำยาพวกนี้ก็เช็คได้ ดูนะครับข้างในไม่มีพลาสติก ที่หล่อมาแล้วมันมันเลย ถ้ามันเลยหรือเก็บไม่ไม่หมดบล็อกไม่ดี ก็ไปจิ้ม อ่าอันนี้ก็ขึ้นขอบได้ดีซ้ายขวาเติมลมตึงแล้วนะครับ นี่ครับ ปิดฝา จุบลมนะครับบางร้านเขาจะมีไขนะครับมีน้ำยา คล้ายๆเนยนะครับเนี่ยลูบ ลูบเฉพาะขอบนะครับ ซ้ายขวาเลย จิ้มน้ำยาแล้วก็จุ่มน้ำยาแล้วก็ทาขอบ มันจะขึ้นขอบได้ดีครับสวยนะครับแล้วก็ไม่โดนยางในด้วย อันนี้ผมใส่ก็ใส่แค่ขอบๆนะครับเดี๋ยวก็เช็ดแห้งไม่ ไม่โดนยางในอยู่แล้วนะครับ ถึงโดนก็มันไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเนี่ย ครับลื่น ขึ้นล้อได้ดีนะครับเดี๋ยวประกอบเลย ไม่เสียเวลา อ่านะครับเปลี่ยนแล้วก็จริงนะครับพวกเบรกพวกซับโซ่สเตอร์แล้วก็หยอดน้ำมันอะไรให้หมดเลยนะครับผ้าบงผ้าเบรกแล้วก็เช็คให้เป่า ล้างทำความสะอาดครับเนี่ย แล้วก็ฉีดโซนงโซเนกนะครับระบบเบรก โซ่สเตอร์นะครับเช็ค ทำให้ลูกค้าดีๆด้วยนะครับ นี่นะครับเราก็จะขัดเป่าให้ด้วยนะครับเนี่ย ไม่ใช่เปลี่ยนยางก็เปลี่ยนแต่ยางนะครับก็เช็คระบบ โซ่สเตอร์ให้ลูกค้า ตอนนี้ก็เอาอะไรมาโล cable tie รัดก็ ดีกว่าไม่มีนะครับก็แนะนำให้ลูกค้าไป ใส่ให้ครบให้ดีนะครับ ตรงนี้ก็ขัดกระดาษทรายเป่า ให้เบรกมันก็ชับได้ดีนะครับส่วนตรงโซนิก ก็ฉีด โซ่ฉีด ได้หมดเลย หลายๆจุดพวกนี้ก็ฉีดได้ ดูแลแบบพื้นฐาน ง่ายๆนะนี่ลูกค้าจอดไว้อย่างนี้เราทำให้หมดเลยนะครับบางคนรีบผมก็ไม่ทำให้นะครับ เช็คล้อลื่นๆเบรกดีๆโซ่สเตอร์ไหลลื่นดีนะครับจุดนึงก็ฝุ่นเยอะตรงนี้ อ่า ทำดีนะครับลูกค้าก็เข้าดีนะครับ อ่านะครับ ทำเกี่ยวกับล้อก็จริงนะครับเบรกก็ต้องใช้งานได้ดีล้อต้องลื่นโซ่สเตอร์ก็เช็คความตึงหย่อนให้เรียบร้อยนะครับล้อลื่นๆเบรกดีๆนะครับ ทำงานยางก็จริงนะครับเกี่ยวกับยาง เพราะว่าผมเจอมากับตัวนะครับ เวฟตัวใหม่เลย มันดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับบางทีไปตั้งโซ่ ตั้งหางปลาไม่ตรงนิดเดียวนะครับมีผล นะครับ มีผลอย่างมากเลย ดังแก๊กแก๊กแก๊กทั้งทั้งที่โซ่สเตอร์เขาดี มาดีๆนะครับ ตั้งเพี้ยนตั้งผิดนิดๆหน่อยๆนะครับ ตึงเกิน นิดหน่อยเองครับมันดังแก๊กแก๊กแก๊กเลยนะครับเนี่ย อันนี้เน้นล้อลื่นๆล้อลื่นๆ เบรกดีๆนี่ก็หยอดให้หมดเลย พ่นจะฉีด นะครับ ลูกกลิ้งพวกนี้สำคัญมากลูกกลิ้งพวกนี้อย่าปล่อยให้แห้งเกรียมนะครับ มันจะทำหน้าที่กลิ้งโรลเลอร์นะครับ ต้องแบบ สกปรกนิดหน่อยช่างมันดีกว่ามันแห้งเกรียมนะครับ ประมาณนี้ เบอร์นี้ก็จะใหญ่กว่าเบอร์ล้อหน้าครับก็จะแพงกว่าประมาณยี่สิบบาทนะครับ ยังไง ก็ราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อย แพงกว่ายี่สิบบาท ตาม ขนาดของเบอร์ยาง อ่านะครับเสร็จเรียบร้อยติดขัดตรงไหนนะครับก็แจ้งลูกค้าไปนะครับว่า มันมีปัญหาจุดไหนยังไงนะครับ ลูกค้าจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็อีกเรื่องหนึ่งถือว่าเราได้แจ้งได้บอกเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าเบรกสึก ตัวประกับ ยึดสเตอร์หน้าไม่มี ลูกค้าจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็อีกเรื่องหนึ่งเราถือว่าเราได้แจ้งได้บอกเรียบร้อยนะครับเผื่อวันหน้าลูกค้ามีตังก็ไปเปลี่ยนออกนะครับ อันไหนพอใช้งานได้ก็ใช้ไปก่อนนะครับ ก็ดูแลซ่อมบำรุง นิดๆหน่อยๆนะครับ สาเหตุตัวนี้ก็เกิดมาจาก นี่เลย ปัญหาเล็กๆนะครับลวด ทำให้ลม รั่วซึมออกนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับคลิปหน้าพบกันใหม่